ต่อไปเชิญท่านวิรัตตามด้วยนางสาวศรีนวลบุญลือครับ
เรียนท่านประธานวิรัตน์ วรศสิรินพรรคเสรีรวมไทย จากเหตุการณ์ที่นายกรัฐมนตรีลากิจไปเปิดตัวทำกิจกรรมการเมืองเพื่อประโยชน์ของตนและเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคณะตนเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา เป็นการกระทำที่ถูกต้องตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหรือไม่ เป็นการกระทำที่ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลและหลักจริยธรรมการบริหารบ้านเมืองที่ดีหรือไม่ ท่านประธานครับขณะนี้ช่วงกฎหมายเลือกตั้งก่อนสภาจะครบวาระหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั้น มีผลบังคับใช้ที่กำหนดให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมายและต้องมิให้ มีผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปลงคะแนนตนเองและผู้อื่นขอภาพครับท่านประธานครับนี่เป็นการใช้รถเนี่ยรถบัสยาวมาก เป็นร้อยคัน ขนคนมาฟังท่านพลเอกประยุทธ์ปราศัยนับร้อยคันแจกเสื้อแจกหมวก เป็นพันชุด การกระทำนี้ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับกกต.ได้ออกระเบียบผู้สมัครที่มีความจำเป็นจะจัดงานในช่วงนี้สามารถทำได้แต่เท่าที่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการจัดงานใหญ่ๆเพราะอาจเป็นเหตุเหตุให้ร้องคัดค้านได้ว่าจัดมหรสพและเข้าข่ายการเลือกตั้งที่ผิดกฎหมาย ท่านประธานบนเวทีมีทั้งนักร้องพิธีกรแนะนำตัวพบกับศิลปินระดับประเทศอย่างนี้ท่านประธานแบบนี้เลยผมฟังมาท่านประธานค่าเช่าสถานที่เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ ราคาเป็นไปตามความเป็นจริงหรือไม่ท่านนายกก็อุตส่าห์อุตส่าห์ทิ้งงานราชการลากิจไปเป็นสมาชิกพรรคเพื่อเพียงจะบอกว่าบ้านเมืองจะต้องไปต่อแต่ลืมบอกว่าผมอยากไปต่อท่านไม่ได้พูดนะครับท่านประธานครับรัฐมนตรีเอิญเนี่ยเขาลากิจเนี่ยไปต่างประเทศบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะทำงานต้องมีเวลาพักผ่อนกับครอบครัวบ้างปีใหม่พาลูกพาเมียไปเที่ยวต่างประเทศบ้างก็เป็นเรื่องสมควรนะครับเพราะมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต้องกราบเรียนถามท่านหารือท่านประธานไปยังท่านนายกนะครับความรับผิดชอบนี่มีหลายด้านไม่ได้เฉพาะด้านที่ท่านใช้อำนาจด้านที่ท่านไม่ใช้อำนาจเนี่ยท่านก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยจึงกราบเรียนหารือท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับแต่ไม่หารือไปถึงกกต.ครับเพราะท่านนายกไม่เคยผิดสักเรื่องกราบขอบคุณครับ
ครับ